ถ่ายด้วย iPhone 15
กูตัดออกอีกแล้ว
ไทเทเนียม
<laughs> นี่วัดอะไรครับ
อ่าวัดเลสเตอร์ ชื่อวัดอะไรนะ หลวงพ่อเลสเตอร์ เอ่อวัดพิไม่ใช่วัดพิชัย
วัดอะไรวะวัด สีวะอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่หว่า
วัดวัด
สีเมตไตรไม่ใช่
ไม่ใช่
สีเมตไตรนี่ไอ้นี่นี่หว่า
อันนั้น
มูลที่สีวัดไอ้นี่วัดอะไรเหรอ
วัดไตรมิตรเออ
เออ เวลานึกอะไรได้อย่างงี้ฟินเลยนะ
ใช่
มันแบบว่าเหมือนแบบอึดอั้นตันใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนเราอ่ะชอบไปจำตัวย่อว่าวัดเลสเตอร์เงี้ยคือหลวงพ่อแกไปเจิมเลสเตอร์ได้แชมป์ไง
ใช่
มันก็เลยติดเลยดิ
ใช่ มันก็เลยว่าวัดเลสเตอร์ วัดเลสเตอร์แล้วจริงๆไม่แน่วัดนี้อาจจะดังจากนั้นก็ได้นะ
ใช่ วังดังจากนั้น
เพราะว่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนๆ ผมว่าจะเดินหาอะไรกิน กูว่าคลิปนี้ไม่ต้องละ กูเจอละ สิ่งนี้คือสิ่งที่เรา
เขาเรียกว่าอยู่ใน list
อยู่ใน list ที่เราตามหาเพื่อเติมเต็มช่วงเวลาวัยเด็กเว้ย
ครับ
ตอนนี้เรามีขนมต่างๆ แรปนู่นแรปนี่เคฟมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่แม่งมีสิ่งหนึ่งเว้ยที่คุณต้องมีและคุณต้องกินในชีวิต โรตีเราต้องเป็นรถเข็นด้วย แล้วต้องเป็นคนแขกขายด้วย
อ่า ใช่ แล้ววันนี้ผมเจอแล้ว แล้วก็มีแขกซื้อด้วย ดู
แล้วก็มีแขกซื้อด้วย <laughs> โอ้แขกซื้อแขกขายแขกทำเขามีแต่ไทยซื้ออะไรนะไทยซื้อ
ไทยกินไทยใช้
ไทยกินไทยใช้ไทยทำไอ้นี่ไม่ใช่ครับ แล้วคุณเชื่อแบบว่า อันนี้คือโคตร original เพราะว่าเมื่อกี้ผมดูอยู่ว่ามันจะ original หรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ feel เดิมเนี่ย มันจะมีพวกแบบโรยเกล็ดช็อกโกแลต
เอออะไรประมาณนั้น
โรยเป็นอะไรเป็นพวกแบบว่าครีม ช็อกโกแลตบลูเบอร์รี
คือท็อปปิ้งท็อปปิ้งที่มันเป็นไอ้นั่นอะสากลที่เดี๋ยวนี้ที่เขาทำกันอะ
่ ใช่ ใช่
แต่อันเนี้ย ถ้าเป็นย้อนไปยุคผมใช่ป่ะคุณอยากกิน
มีแค่นมข้นตั้ง
นมข้นกับน้ำตาล
นมข้นน้ำตาลไข่
ใช่
แต่ว่าพอยุคใหม่ขึ้นมาหน่อย มีอะไรเพิ่มขึ้นมาครับ กล้วยไข่
อ่ะกล้วยกล้วยหอม
กล้วยกล้วยหอม แค่นั้น อันนี้คือ original นะ original ของมันนะ
อ่า คุณจำได้ป่าวว่าเมื่อก่อนที่คุณกินเนี่ย คุณชอบสั่งใส่ไข่หรือไม่ใส่ไข่เพราะเมื่อก่อนมีแค่นี้ ใส่ไข่หรือไม่ใส่ไข่
ของของผมของผมโคตรไม่ชอบใส่ไข่
แต่ของกูชอบใส่ไข่มาก
ของผมโคตรไม่ชอบ เพราะแม่งไม่อร่อยเว้ยเวลาใส่ไข่อะ
อ่าแล้วมันจะต่างกันตรงที่ถ้าไม่ใส่ไข่ แป้งแป้งมันจะกลมๆ แค่แบบแปะแปะแปะมืออะแล้วก็ไปทอดเลยถูกป่ะ
ของผมอ่ะไม่ชอบที่ใส่ไข่เพราะว่ามันหนาไปเว้ย
เหรอ
ใช่ มันหนาไป เราแค่อยากกินแป้งที่มันกรอบ แค่นั้นเอง ตามหามานานแล้ว
ดีครับ
เอาลองเอาสามอันไหม
ได้
เอาธรรมดาหนึ่ง แล้วก็ใส่ไข่หนึ่ง
ใส่ไข่หนึ่ง
แล้วก็ใส่กล้วยหนึ่ง
ใส่กล้วย
สามอัน โอ้โห นี่คือแบบ เนี่ยเห็นป่ะเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้
เนี่ยมีแค่นี้ original เลยเนาะ
แล้วแล้วคือแบบว่าเดี๋ยวเนี้ย มันจะมีแบบว่าใส่บลูเบอร์รี่ ใส่ครีมนม
ช็อกโกแลต
ใส่ช็อกโกแลต อันนั้นคือแบบ ที่เติมมาเนี่ยแล้วก็จะมีแบบอะไรใส่เกล็ดที่เป็นเหรอแต่ว่าไม่ได้มาตั้งมันจะแบบไม่
อืม
original ไงเห็นปะเนี่ย แล้วคือเมื่อก่อนเนี่ย เราจะชอบไอ้นี่มากเลยอะ
ใช่เนย
เนย
แล้วนมมีสองยี่ห้อที่ใช้คือมะลิกับตาละไบใช่ป่ะ เมื่อก่อนจะมีตาละไบกับมะลิ
เออ แล้วก็ถ้าใครใช้นมตามะลิเนี่ย ถือว่าหรู
หรู
ไม่รู้เป็นเฮียอะไรไม่รู้เอาความจำจากไหนมา เนี่ยแล้วแม่งต้องเป็นเตาอย่างนี้เลยนะ เนี่ย
เออ
เนี่ยดูดูเออ
นี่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 
เนี่ย แบะ แบะออก
อันนี้ถ้าใส่ไข่ตีอย่างนี้นะ
เอ๊ะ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 
ใส่ไข่อ่ะนะ
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยแล้วแป้งไม่มีแตกนะเฮ้ยแป้งไม่มีแตกนะ
แล้วก็ แล้วขึงนะ ขึงไว้ตามมุมเขาจะขึงไว้
ขึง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  ขึงไว้ตามมุม เนี่ย
แล้ว
แข็งไว้ตามมุม
อันนี้ของเขาเหรอ
ครับ
อ๋อ
อ๋อเต็มเนี่ยเขาใส่เต็มเลยนี่มีใส่ไข่
มีใส่กล้วยด้วยเหรอ
ใส่ไข่ใส่กล้วยครับผม
อ๋อ banana egg แป้ง <laughs> เออแล้วคือความอร่อยของมันเนี่ย แป้งนะแป้งแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกัน
แป้ง
แป้งมันอะ
หลักๆ และอีกอย่างขาดไม่ได้เลยอะไรวะรูใส่ร่มกลางรถ <laughs> เพราะมันต้องกลาง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่มีร่มมาเดินไงเมืองไทยไอ้เหี้ยช็อกกันเลยอันเนี้ย อันนี้โคตรใช่ ใช่แบบโคตรใช่
ใช่มาก
นี่ เนี่ย
อ่า
เนี่ยแล้วมันจะกองกันอยู่อย่างเนี้ย
อันนั้นน้าทาเนยไว้ใช่ปะ
แป้งสาลี
แล้วก็ทาเนยไว้ไหม
เนยกับน้ำตาลครับผม
แดงแดง
แป้งสาลีเนยน้ำตาล
ครับ
นะครับผมจะเก็บเอาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว
อืม
หมักเอาไว้ก่อนทีนึง
ใช่
แล้วเดี๋ยวพอทอดเนี่ยใส่เนยเติมเข้าไปอีกโหนี่แม่งคือแบบ original สัสๆอะสมมติว่าถ้าน้าเอาไอ้นี่มาตั้งเนี่ย เราไม่แวะนะ
จะไม่แวะ
มันไม่ original อ่ะ
แล้วถ้าคุณอยาก original กว่านั้นคือห้ามใส่กล่องโฟมนะแล้วม้วน
ม้วน
ต้องม้วนใช่ป่ะนะ
ไอ้เหี้ยต้องม้วน ใช่ ผมขอม้วนนะ
ให้ผมหน่อย
ผมขอม้วนนะ
ได้
เดี๋ยวนี้มันอันเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้
ธรรมดาสิบห้าครับ
ธรรมดาสิบห้า
ธรรมดาสิบห้าแต่ถ้าเต็ม steam หน่อย
หั่นหั่นใส่กล่องกรอบๆมาสามสิบบาท
อ๋อว่ามันมีค่ากล่องมีค่าอะไรหน่อย
อ๋อ
ถ้าใส่กล่องมีสองอันสอง
อ๋อ
แผ่น
สองแผ่น
อ่าอ่าอ่า
ถ้าใส่ไข่ยี่สิบห้า
อ๋อใส่ไข่ยี่ห้าโหแล้วไข่แม่งแพงนะ
ใส่ไข่ยี่ห้า
นี่อันนี้ธรรมดาบอก original นะ
ครับ นี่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 เมื่อก่อนจริงๆของผมไม่ใส่ไข่อะตีแค่นี้เองนะ
หรอ
เออไม่ต้องตีไม่ต้องตีกว้าง
แต่แต่ของผมตีปกติเนี่ยตีทำอย่างนี้เลย
อ่าเหรอ
แต่ ใช่
อ่าแล้วพักไว้อย่างนี้ พักไว้ตรงหูตรงเตาใช่หมด
เออพักก็ต้องหูเตาเลยใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่อันนี้นี่อันนี้อันนี้
นี่นี่นี่ใส่ไข่
กูไปกับไข่
เฮ้ยแต่แต่ยุคผมไม่มีใส่ไข่เว้ยเชื่อป่ะยุคกูอะไม่มีใส่ไข่
เหลือของผมมีใส่ไข่
เออ
ก็โรตีใส่ไข่อะ
และอีกอันเอาเป็นแบบไม่ใส่กล้วยใส่แต่ไข่ครับ
ครับ
นี่ เดี๋ยวเขาม้วนให้ด้วย
ใส่น้ำตาลไหมครับ
ใส่เลยครับได้ครบๆหน่อย
เอามาเลยใส่มาเลย
นี่แล้วก็บอกก็บอกน้ำตาลคืออันนี้เจาะรู
ใช่ ของน้ำตาลต้องอันนี้
อ่าแล้วหักแล้วหักครึ่ง
ก็บอกน้ำตาลต้องอันนี้ แล้วแบบ
พับตูดพับตูด
เขย่าอย่างนี้นะ
พับหัว อันเนี้ย
เนี่ย
แล้วจะกินฉีกครึ่ง
ใช่
กัด
พอพอเราจะกินอะแงะอันนี้มาแล้วฉีกอันนี้ออกแล้วกิน
ฉีก แล้วมือไม่เปิด นี่นี่นี่
อันอันนี้ อันนี้ไข่กับกล้วย
อันนี้ไข่ไข่กล้วยอยู่ในกระทะ อันนี้ไข่เปล่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวม้วนเดี๋ยวม้วนโชว์หน่อยนะ
อันนี้ไข่เปล่าๆระวังรถระวังรถ อ๋อ
ปึ๊บขึงขึง
ไฟเมื่อกี้เขาต้องเล่นไฟนะ ไฟแรงตายนะ
ใช่
ไม่กรอบ แถมไหม้อีก
อ่า slow cook slow cook ภาษาเชฟ
slow cook slow cook คือไม่คือพี่เขาคงสงสัยว่า กูก็ กูก็ถอดของกูอยู่ปกติตั้งนาน
เออ
พอพวกมึงมาทำไมกูดูเท่ขึ้นอ่ะ
ตีหยาบๆแล้วนะ
ตีหยาบๆยังไงวะ
ไม่ต้องไม่ต้องแตกว่าเออประมาณเนี้ยไม่ต้องให้มันรวมกันเยอะ
เอาเหรอ
เออ มันจะหนากลาง
อ๋อ
ปึ๊บนี่ฉีกอย่างนี้ใช่
แล้วผมฉีกใช่นะ อันนี้ผมฉีกใช่นะ
ใช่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 อันนี้คุณถือว่าเป็นอยู่ในยุค
ผมฉีกไปนะ ผมฉีกไปนะ
ใส่ไข่หั่นไหมครับ
อันนี้ไม่หั่นครับม้วนเหมือนกัน
นี่
ไข่ต้องม้วนครับ
อือหือ ใช่ กูอ้วนเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
อย่างใช่
จำได้ กูอ้วนเพราะมันเลย
นี่ไง นม
เห็นป่ะผมอาจจะไม่ชอบไข่เพราะว่าเราจะได้กลิ่นไข่เว้ยเวลากินโรตีอ่ะ
เออ แต่กูถ้าแป้งเปล่าๆมันมันเหมือนไม่ได้อะไรอะผมว่าต้องเอาเอาไข่เพิ่มไปแล้วมันจะหนากว่าเห็นนะแล้วมันจะสั้นกว่า
อืมอืมใช่
มันจะสั้นกว่า
กินเลยไหมครับ ใส่ถุง
ตรงหัวไม่ต้องปิดนะครับ ตรงหัวไม่ต้องปิด
กินเลยอะ
อ่า เดี๋ยวกินเลย เห็นนะ ตรงหัวไม่ต้องปิด ตรงหัวไม่ต้องปิด
ว่าเอีย
กินเลยเขาจะฉีกให้นี่
นี่ แต่คุณไม่ชอบกินแบบนี้ฮะ
กินได้หมด แต่ว่าถ้าชอบถ้าให้เลือกต้องกินจะกินอันนี้
ได
คนดูค้วามหนาของมันดิ
โคตรไทยเนอะ
แล้วมันจะตรงกลางมันจะนุ่มใช่ปะ
เหมือนเหมือนขนมไข่ญี่ปุ่นอะ
ใช่ ตรงกลางมันนุ่มอันนั้นอ่ะตรงกลางมันจะแข็ง ถ้าชอบกรอบๆแล้วจะ
อืม
feel
อือหือ
อืม
เนี่ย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 
ก็ใส่ไข่ใส่ถ้วยสี่สิบบาท
เห็นป่ะคือผมอะไม่ไม่ชอบไม่ชอบไข่เวลามันอยู่กับโรตีเท่าไหร่เว้ย
เอามันจะมีกลิ่น
ใช่ป่ะใช่ป่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คาว
แต่ว่าถ้าคนชอบเนี่ยคุณมันจะติดใจเหมือนคุณเลยอะ
ๆอยากกิน กินเพิ่มก็ฉีกไป
เห็นป่ะเออคำใหญ่อีกแล้ว
โคตรร้อนเลย
หลอนสิไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเตาเหรอน่ะนี่ครับ
อืม
อันนี้คือกล้วย
คุณเลยช่วยเอามันมาเหลือ
ไอ้เหี้ยแม่งเติมเต็มวัยเด็กชิบหาย
อืม
คือแบบเนอะวัยเด็กแม่งคืออันนี้ว่ะ แต่ผมว่าอันนี้แม่งนัวแน่ เพราะว่ากล้วยแม่งอร่อยไง
แต่พื้นฐานอ่ะคุณมันก็ชอบกินกล้วยด้วยมั้ง
เนี่ยฮะ เนี่ย
มันก็เลยไม่ได้ใส่ อันนี้ทั้งกล้วยทั้งไข่นะเนี่ย
ใช่ อือหือตุ๋นอร่อยอะ
อืม
อืมมันมันจะคล้ายๆพวกแบบว่า ขนมหวานวัยรุ่นอ่ะ
อ่า
เออขนมหวานวัยรุ่นอ่ะ
เอ๊ะ งั้นกูลองลองลองชิมสักอันเนี่ยแบบคีบมาดิ
มันคือขนมหวานวัยรุ่นอ่ะป้อนกันด้วยเป็นไง น่ารักไหม
มันจะมีรสชาติที่มันคุ้นอ่ะ ที่มันมีอะไรที่มันมีกล้วยอยู่ข้างในอ่ะอ่า
ใช่พี่ มันก็เลยแบบว่าผลที่ผมบอกมันเหมือนขนมหวานวัยรุ่นอ่ะ
อืม
อือหือ
จริงๆอะไอ้โรตีพวกเนี้ย character โคตรชัดเลยนะแบบความอร่อยแม่งถึงแบบคงสภาพอยู่งั้นอะ
อืม แล้วแล้วเราอร่อยกับแป้งทอด
อืม
โรยนม
ใส่น้ำตาล
โรยน้ำตาลไอ้ที่พื้นฐานความอร่อยแล้วแม่งแค่นี้เลยนะเว้ย
แค่นี้
แล้วก็แป้งอะไรนะครับ แป้งสาลี
แป้งสาลีผสมกะทิ
จากข้าวอ่ะ
แป้งสาลีผสมกะทิ นี่เราเพิ่งรู้นะตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย
อืม
<laughs> ไอ้เหี้ยมี Google ก็ไม่ช่วย
ผมก็ว่าทำไมแม่งอร่อยอย่างวะ อ๋อ มันหอมกะทิด้วย
แป้งสาลีผสมกะทินะครับ แล้วก็หมักไปกับเนยน้ำตาล หมักไปแล้วในตัว เราเลยครีมมี่นะครับผม
แล้วทอดด้วยโรยเนยเข้าไปอีก
โรยเนยอีกน้ำมัน น้ำมันเนี่ยที่เห็นเนี่ย
น้ำมันมะพร้าวใช่น้ำมันมะพร้าว
น้ำ
น้ำมันมะพร้าวเหรอ
น้ำมันมะพร้าวนะครับ
สุดว่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของแบบไอ้นี่นะ ไม่ใช่ของกากๆนะน้ำมันมะพร้าวนะครับ เฮ้ยสุดยอดว่ะเจ้านี้
โอ้โหเผลอไปกัดโคตรร้อนเลย
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทนึกว่าไม่พอเดินอีกแล้วหาที่กด
แต่ original มันสุดยอดว่ะ
ใช่
เนี่ยแต่แป้งพี่อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ผมว่า ผมนึกออกเลยพอผมกัดไปตอนเด็กอะถ้าผมอยากกินกรอบๆอะผมจะเอาไม่ใส่ไข่
นี่ ใช่ก็ที่ผมบอกไง และแต่ละเจ้าอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
เขาจะ ใช่
สูตรไม่เหมือน
ใช่ เขาจะบี้กันตรงแป้ง
อืม
คือถ้าใครแบบแป้งอร่อยเนี่ย มึงเอ้ยกินกันตาย แต่จะมีแป้งจืดนะ บางบางเจ้าแป้งจืดไปใช่ไหมเห็นป่ะโอ้โห
อืม
นี่แม่ง
ฟินเนาะ
อืมมันง่ายมากเลยเนาะแต่มันฟินมากเลยอะอืมน้ำตาลต้องเจาะอย่างนี้
ใช่ น้ำตาล แล้วเนยอยู่ตรงนี้ แล้วเนยมีไม้พายอยู่ แต่ปกติเมื่อก่อนบางแถวบ้านเขาจะใช้ตะหลิวว่าตักเนย
ใช่เลยเลยได้ <laughs> ก็เหลือปึ๊บปึ๊บออกมาอ่ะไปครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดินมา
ครับโอ้หมดแล้วเนี่ยดูเลย
เดี๋ยวหมดเลย
เหมือนมึงครับ
ครับผมครับ เป็นไง
โคตรฟินว่ะ
เดินมาที่วัดวัดก็จัดให้ บอกวัดเลสเตอร์อะบอกผมจัดให้ก่อนหนึ่ง point เป็นไงโอ้โหแม่ง
ฟินนะ ผมผมรู้สึก
ชอบอ่ะ อย่างเงี้ย
เฮ้ยพอกินแล้วมันมันนึกถึงอดีตเลยอ่ะ มันนึกถึงแบบเมื่อก่อนอ่ะ
มัน มันมันมันนึกถึงตอนเด็ก ๆ ที่นั่งดีดลูกแก้วแล้ว แล้วเนี่ย มีแบบบังเนี่ยเขาเข็นรถมาอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็ปี๊ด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 โรตีมาแล้ว
ใช่ เออ มันต้องมันต้องบีบแต่แต่ในวัดเขาอาจจะไม่ใช้เสียงแหละ
ไม่คือเขาจอดประจำมาที่เนี่ย
อ๋อ
เขาไม่ได้เป็นจอขาจรเว้ย
อ๋อเหรอ
เขาเป็นจอดขาประจำที่นี่เลย เอาเลยครับสวัสดีครับ
เอาครับ
ชอบมากเลยที่ไปวันนั้นไปกินไอเนี้ย
ป๊อกป๊อกเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
อยู่ว่าบอกแล้วหลอน
มีแต่คนชอบป๊อกป๊อกครับ
หลอนทั้งคนดูทั้งคนนี่
เออครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงแฟนคลับป๊อกป๊อกของเรา
หุยหนานะ
เป็นไงแฟนคลับหนานะครับ แฟนคลับหนานะครับ เอาเอาเอาพี่ อันนี้ถือว่าเป็นขนมผมว่าถ้าใครเคยกินโรตี
อืม
แล้วมีความทรงจำแบบไหนนะครับ ที่เป็นแบบ original นะ มาเม้นต์กันหน่อยว่าความทรงจำยังไง เรานั่งดีดลูกแก้วเนอะมีคนเข็นรถเข็น
อ่า ตอนกินโรตีแล้วนึกอะไรนึกถึงอะไรบ้าง
เอ่อแล้วก็บีบปีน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 
เฮ้ยส่วนมากจะไปแอบบางบีบ
ใช่แล้วเราก็แบบไปรอโรตีแล้วก็บีบของบังอะฮะ
มึงเชื่อป่ะพอเห็นแล้วเห็นโรตีบังเนี่ย นึกถึงอีกอันหนึ่งไอ้ที่สายไหมอ่ะ ที่มันชอบหิ้วปี๊บมาแล้วให้กดอะ
สายไหมปี๊บแล้วก็หยอดเงินบาทหนึ่งแล้วก็หมุนหมุน
ใช่ กด หมุนได้กี่อัน
ได้กี่อัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วแหละ
ไม่มีแล้วล่ะ
นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเจออะไรแล้วเรารู้สึกเนอะอย่างเงี้ยมันไม่ได้แปลกเว้ยแต่เรารู้สึก
ใช่
เนอะพอเรารู้สึกแล้วมันแบบอร่อยอ่ะเออผมว่า
เพราะมันพูดได้ มันพูด
มันเล่าได้ไง
เพลินอะเออ มันเล่าได้เพลิน
เอาเอาเดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรที่มันแบบคลาสสิกคลาสสิกนะเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวให้ถ่ายดูไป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 
อืม ป่ะ.